เขาบอกว่าเรื่องของการใช้ GenerativeAI เนี่ยมันเปลืองพลังงาน
ใช่
คำว่าเปลืองพลังงานในที่นี้ขยายความให้ฟังนิดนึงว่าคืออะไร
อยากจะเล่าถึงคำว่า Token ก่อน
ค่ะ
หรือคำว่า Tokenization คือจะบอกว่าเวลาที่เราพิมพ์ประโยคแล้วแต่เนี่ย AI อ่ะจะตีความคำศัพท์นั้นออกมาเป็น Token หรือเป็นรหัสก่อน เช่น Hello AI มันรู้จักว่า Hello เนาะ มันจะตีความ Hello เป็นหนึ่ง Token แต่อยากจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าไอ้คำว่า Token ของมันเช่น Hello เนี่ยฮะ
ค่ะ
มันจะไปเทียบว่าในคลังคำศัพท์มัน น่าจะเป็นรหัสที่ หนึ่งห้าสามสามเก้า คือถ้า AI มันมีคนใช้ว่า Hello เยอะในคลัง
ค่ะ
มันรู้จัก มันจะแทนนี้ด้วยรหัส ฉะนั้นเป็นที่มาที่ไปว่าภาษาอังกฤษ AI รู้จักมากกว่า
มันก็เลยประหยัดพลังงานมากกว่าเหรอคะ
ใช่ เพราะดูสิ เพราะสมมตินะ ถ้าภาษาอังกฤษ Hello AI รู้จักมันคือหนึ่ง Token แต่พอเป็นคำว่าสวัสดี
ค่ะ กี่ Token คะ
AI ไม่รู้จัก มันแบ่งเป็นสอเสือ วอแหวน ไม้หันอากาศ สอเสือ ดอเด็กสระอี หก Token
ค่ะ อ๋อ มันก็อยู่ที่ว่ามันรู้จักมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ใช่ครับ เหมือนที่ก้าวบอกเลย คำว่า Token สำคัญยังไง Token คือพลังงานในการจับคู่ ฉะนั้นคิดภาพว่าถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษคุย Hello อาจจะหนึ่ง Token แต่ไทยคือหก Token คือใช้พลังงานมากกว่า หก เท่า